สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ ดูดวงรายปีนะคะ ปี 2022 สำหรับคลิปนี้เป็นของชาวราศีกุมภ์นะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในลัคนาหรือราศีกุมภ์ สามารถดูได้นะคะ ส่วนวันที่เนี่ย คือมันจะมี2แบบ ก็คือมีทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตก ก็ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ใครสะดวกดูแบบไหน แต่ผู้อ่านจะถนัดเป็นแบบไทย นับแบบไทยนะคะ ก็คือราศีกุมภ์ก็จะอยู่ประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเรียนของชาวราศีกุมภ์กันก่อนเลยนะคะ การเรียนเนี่ย ไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไร มากมาย มันก็จะมีแบบติดๆขัดๆนิดๆหน่อยๆ แต่มันจะผ่านไปได้นะคะ ก็ อาจจะไม่ได้ราบรื่นมาก แต่คุณเนี่ยรู้สึกค่อนข้างที่จะมั่นใจ คุณไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรมากสำหรับปีนี้ ค่อนข้างที่จะแบบชิลๆสบายๆนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยมีแพลนที่อยากจะเรียนนู่นเรียนนี่ อยากจะทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นแบบเรียนเสริมบางคนอยากเรียนภาษาที่3ที่4อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของวัยทำงาน แต่ว่าอยากเรียนอยากลงคอร์สแบบคอร์สระยะสั้น เพื่อแบบเป็นความรู้เสริมให้กับตัวเองอะไรแบบเนี้ยก็ มีโอกาสนะคะ แล้วก็ คุณก็จะรู้สึกแบบ enjoy กับการเรียนenjoy รู้สึกเรียนแบบชิลๆสบายๆสบายใจได้เรียนในสิ่งที่ชอบได้เรียนในสิ่งที่รักนะคะ แล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ มันอาจจะดูแบบ เหมือนแบบ ค่อนข้างจะไม่ค่อยราบรื่น <laughs> ไม่ค่อยราบเรียบสักเท่าไหร่ ในระหว่างทาง คือในตลอดปีนะมันก็จะมีแบบมีปัญหาบ้าง มีอุปสรรคบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีแบบขรุขระบ้าง แต่ สรุปแล้วโดยรวมก็คือทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการงานนะคะ การงาน การงานของคุณในปีนี้จะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะงานเยอะงานยุ่งงานหนักหรือเปล่า หรือว่างานมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ใช้ความอดทนนะ แต่ว่า บางคนเนี่ยก็คืออดทนมาตลอดอยู่แล้วนะคะ เวลามีปัญหามีอะไร คุณจะผ่านมันไปได้ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลนะคะ มันอาจจะยากหน่อย มี ปัญหาหรือว่ามี quest หนักๆเข้ามาให้คุณได้ challenge คุณอะได้ลองทำได้ท้าทายคุณนะคะ แต่ว่ามันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า คุณได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็คุณจะมีความภาคภูมิใจกับงานชิ้นนี้ คือบางคนเนี่ยจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่เคยทำ หรือมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยาก คุณต้องรับผิดชอบอะไรมากขึ้น หรือคุณต้องแบบเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เพราะคุณไม่เคยทำสิ่งนี้ ประมาณนั้นน่ะนะคะ แล้วมันจะ ตอนแรกๆคุณจะรู้สึกว่าแบบมันยากจังเลยอ่ะ คุณจะทำได้ไหม คุณจะผ่านไปได้ไหม แต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนรอบตัวคุณ เพื่อนฝูงคุณ ที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลไป แล้วก็ความอดทนความพยายามของคุณเนี่ยมันจะสำลิดผล ขอแค่คุณมีความอดทนมีความพยายามนะคะ ทุกอย่างมันจะสำลิดผล แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเห็นผลงานของคุณ เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็จะคอยร่วมยินดีกับคุณด้วย มีโอกาสที่จะได้แบบ ยินดีเฉลิมฉลอง หรือว่ามีเรื่องรื่นเริง มีความสุขปิติยินดีเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน บางคนก็คือแบบว่าพอประสบความสำเร็จ พอทำงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จแล้ว อาจจะได้รับคำชมเชย หรือได้รับ เบี้ยเลี้ยง ได้รับแบบโบนัสพิเศษ หรือว่า มีการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูเหมือนจะมีเรื่องยินดีปรีดาเกิดขึ้นด้วยนะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเงินนะคะ Ace of Wands ว้าว Princess of Pentacles ว้าว การเงินดีมากๆนะคะ ราศีกุมภ์มีโอกาสที่จะได้รับเงิน ก้อนโต หรือมีรายรับเข้ามาเพิ่มขึ้น มีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงิน อาจจะได้รับโอกาสอย่างที่บอกอ่ะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานด้วยนะคะคุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆที่ผู้ หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้คุณน่ะก็รับไว้นะคะเพราะว่ามันจะนำไปสู่เงินก้อนโตหรือว่าโอกาสในการสร้างรายได้แบบหลากหลายมากขึ้นหลายช่องทางมากขึ้น ทำให้คุณมีรายได้มากขึ้นแล้วก็ เนี่ย10เหรียญเลยนะ10เหรียญเลยนะคะเด็กถือเหรียญก็โอกาสดีๆที่มาถึงคุณ มีโอกาสที่ได้รับเงินก้อนโตอาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆด้วย ก็ได้ หรือบางคนก็มีผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะ บางคนนะอาจจะไม่ทุกคนนะที่ให้เงิน ให้เป็นแบบทรัพย์สินเงินทองหรือทรัพย์สมบัติอะไรที่มีค่าหยิบยื่นให้กับคุณ ด้วยความเอ็นดูด้วยความเสน่หาอะไรประมาณนี้ ต่อไปเป็นเรื่องของความรัก ความรักความสัมพันธ์ โอเคเมื่อกี้คิดตัดไปนิดนึงนะคะอ่ะความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีกุม อาจจะมีข่าวดีจากทางไกลนะคะใครที่ คบหาอยู่กับคนทางไกลอาจจะมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์ข่าวดี ที่แบบมาเซอร์ไพรส์คุณนะ ข้อความจากคนทางไกล มีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้น คือ Tower มันตอนแรกผู้อ่านก็ยังไม่แน่ใจ Tower คืออะไรก็เลยเปิดไพ่ เสริมนะคะ เปิดไพ่ขยายความเพราะฉะนั้นเนี่ย ได้สามถ้วยเป็นเรื่องราวน่ายินดีเป็นความสุขนะคะเป็นเรื่องราวดีๆทำให้คุณมีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ย Tower ในที่นี้ก็น่าจะเป็น เรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์ มีข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์ดีๆเรื่องราวดีๆซึ่งอาจจะมาจากทางไกลได้มาจากคนที่คุณคิดถึง คนที่คุณรอคอยนะคะคนที่มีคู่ความรักความสัมพันธ์ยังดีอยู่ รักกันดีนะคะมีแนวโน้มที่จะ มองเห็นอนาคตข้างหน้าร่วมกัน มีการดูแลเอาใจใส่กันดีนะแล้วก็ถ้าคนโสดอาจจะได้เจอใครบางคนจากทางไกลจากการเดินทางเป็นคนที่น่ารักอบอ้อมอารีอ่อนโยนนะคะ เป็นแนวน่ารักอะเป็นแนวอบอุ่น เป็นคนที่ เอาอกเอาใจเก่งดูแลดี มีโอกาสจะได้เจอคนลักษณะแบบนี้ เจอจากงานเลี้ยงงานปาร์ตี้เจอแบบ บังเอิญเจอแบบ ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเจออะไรแบบนี้ <laughs> เป็นการเจอกันโดยบังเอิญ บางคนอาจจะเจอในงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรพวกนี้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบอุบัติเหตุรักแบบว่าเดินไปชนกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากระเป๋าเกี่ยวกัน <laughs> เหมือนในหนังอ่ะเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงประมาณนั้น ต่อไป มาดูเรื่องของสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุมีอะไรที่ ไพ่อยากจะบอกคุณบ้าง Emperor ราศีกุมนะคะให้ระวังในเรื่องของ ความเครียด ความวิตกกังวล พยายามทำใจให้สบายนะ เพราะคุณดูเหมือนจะแบบว่าค่อนข้างเครียดค่อนข้างคิดมากคิดเยอะคิดหนัก นะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับ น้ำถ้าเป็น อุบัติเหตุก็ระวัง <laughs> ก็ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำเช่น ถ้าเดินทางทางน้ำ อะไรแบบเนี้ยก็ระวังตัวให้มากๆนะ หรือว่า ไปในที่ที่ใกล้น้ำอะไรแบบนี้หรือบางทีเนี่ยน้ำแบบเล็กๆน้อยๆอะค่ะน้ำหกในบ้านแล้วลื่นล้มในห้องน้ำอะไรแบบเนี้ย จุกจิกจุกจิกเล็กๆน้อยๆอะระวังนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ กระเพาะปัสสาวะ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะกระเพาะปัสสาวะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ โรคที่เป็นเกี่ยวกับความเครียด ความกังวลอะไรแบบนี้นะคะอาจจะปวดหัว แล้วก็พวกออฟฟิศซินโดรมแล้วก็พวกแบบ โดยเฉพาะคนที่อายุเยอะ คนที่อายุเยอะจะมีอาการเหมือนตามวัยอะค่ะ นะคะ ร่างกายก็จะ ผันแปรไปตามวัย เป็นโรคของคนสูงอายุอะไรแบบเนี้ย เช่น ความดันหรือว่าสายตาฝ้าฟาง หรือว่าปวดแข้งปวดขาปวดเข่าปวดกระดูกอะไรแบบนี้ เป็นต้นนะ ก็ไป check up นะคะ โดยเฉพาะคนที่ มีอายุเยอะๆแล้ว ยิ่งต้องเช็คมากๆเลยนะคะ ไปตรวจร่างกาย ไปตรวจสุขภาพประจำปี ทีนี้ ไพ่ Oracle มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมเกี่ยวกับชาวราศีกุมภ์ ดีนะคะ problem solving คุณจะแก้ไขจัดการปัญหาได้ไม่ว่าปัญหาเรื่องนั้นมันคืออะไรมันจะผ่านไปนะคะ หาเวลาไปทำบุญนะคะทำบุญสุนทานเข้าวัดเข้าวาหรือว่า ไปปฏิบัติธรรม ถ้า บางคนอาจจะแบบมีการไปแบบปฏิบัติธรรมวิปัสสนาอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำได้ก็ดีนะคะถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ ทำสมาธิอยู่บ้านก็ได้หรือว่าไปตามสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือที่คุณศรัทธาที่คุณเคารพหาเวลาหาโอกาสไปทำบุญเพื่อเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวคุณ เสริมโชคเสริมดวงว่างั้นเถอะ Breaking Trail เส้นทางมันอาจจะแบบ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบสักเท่าไหร่นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ในปีนี้แต่ว่า ความพยายามความมานะบากบั่นความอุตสาหะของคุณเนี่ยจะทำให้คุณผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้คุณจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลขอแค่มีความอดทนมีความเพียรพยายามคุณจะผ่านทุกอย่างไปได้เองนะคะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยหนุนหลังคุณอยู่ด้วยนะคะคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณโอเคก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ